นอนลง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 
นี่ควาญเสือเขาจะมาฝึกช้างของเขานะคะ
นอนลง นอนลงนอนลงนอนลงอ้าว
เฮ้ย สั่ง
อะไร
สั่ง
นี่
สั่งคนหนึ่งคนหนึ่งนอน
นี่นอนลง ด้วยดีกว่า
เก่งมาก
เรื่องของตัวนั้น ไอ้ตก
บอกหญิง บัวนอนเฉย
เอาเสียงหน่อย
น่าจะคำสั่งรวนๆ
อันนี้นะเอาเสียง สูงบนบน เออ ตาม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  ให้ยกขาโชว์เลยเลยเล่น ยกขา ยกขายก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 
ช่วงหิวทำอะไรได้หมด
บน บน
อืม
Action action นะ
โอ้สุดยอดเลยปรบมือ
ดู
เก่งๆบัวเก่งๆ
ทำไมหน้าบวมๆวะ
อ้วนครับ
เอาเรื่องยิงเอาเรื่องยิง
แต่หญิงที่หนึ่ง
เอาวิ่งมานี่ เอา บน สูง เออ
สั่งตีอย่างเดียว
ดีสวย สวย สวย แน่บนสูง ดีดี
บัวบอก นอนแล้ว นอนแล้ว
ไปดิ นี่เครื่องรวนนะนี่ อันนี้เครื่องรวน
เศร้า ไม่พ่อไปฝึกบัวเสร็จไปฝึกโนอ่ะ
บอกว่า บอกว่า ทำไม กล้วยผมผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ เก่งเลยครับแม่แม่ เรามาจานมาฝึกช้างโอ้โห สุดยอดครับ เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเร็วดูว่าเฮ้ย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 เต้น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาเต้นดิเต้นดิเฮ้ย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 ไม่เอาเต้นดิเต้นดิเต้นดิเฮ้ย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 ดูว่าเต้นเต้นเฮ้ย เฮ้ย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  ก่อนยกซองขาได้นะตัวนี้ลืมหมดแล้วมั้ง ยกโดด ขึ้นเลย
ตอนนั้นตัวเล็กไง
ฮะ
ตอนนั้นตัวเล็กอยู่
ไม่ตอนนั้นฝึกฝึกบ่อยอะ ไอ้สิง
ตอนนี้ทรงตัวไม่อยู่
หญิงหญิงเต้นนะ เดี๋ยวเต้นเลยเต้นเฮ้ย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 เนี่ยเดี๋ยวมึงอย่ามามึงอย่ามาเต้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้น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 เออ
หญิงเลียนแบบ เลียนแบบบัว
เอาดูว่า เออเต้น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 
มีเด็กจะขโมยกล้วยค่ะ
เต้นเออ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  เฮ้ย ดันหาในกล้วยเอง
เอาให้ให้เขายกนั่งสิให้เขานั่งหมีสิ
นั่งเลยนะ
นั่งท่าหมีอ่ะ
เออไม่นอนให้
เอา เก่งอะเก่งก็ต้องทำได้สิเร็วๆเออ
ผมก็มาที่มาหน่อย
อะไรเนี่ยปรมาจารย์
นี่เร็วมานี่เร็ว ปรมาจารย์ที่คุม เห็นไหม ทุกคน เต้นเออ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 ดีดีเต้นดีไปไหนดีดีเออแต่กล้วยวิ่งตามอยู่นะเอากล้วยฝั่งเต้นดี
เออ บัวก็เต้นบัวก็เต้นอ่ะ
เต้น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 เฮ้ยเออ
บัวก็เต้นอ่ะ
เอาคนมาคน วนวนเต้นเออเต้น
<laughs> ให้บัวด้วย
ทางหนึ่งได้สองครับเป็นไงไม่ไงคุยเลย เฮ้ยกล้วยเต้นให้ไปดิ
ให้บัวด้วยบัวเต้นแล้ว
ว่าท่าอร่อยลูกมาทุกวน มาทุกวนวนเออวนเออวนไม่ใช่ ดูป่ะ แย่ เป็นสั่งคือเด้ เดี๋ยวสั่งโน้ให้นอนก่อน ต้องบอกว่าขอร้องโน้ให้นอนก่อน นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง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 
ใครจะนอน
นอนลงนอนลง
ดูนะว่าใครจะนอน
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง
นอนแล้วนั่น
ไหน
นู่น
นอนลงนอนลง นอนลง
<laughs>
นอนลง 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 โอ้ยไอ้บัวดูว่ะหนูไม่นอน เองไม่โอ้ซื้อวิตามินซีอยู่ไหน โอ้โห ผมจะไปดูเลย เอ้ย กินวิตามินซีวันละกี่กล่องเนี่ยมันหมดไปยังเลย
ไม่รู้ควานมาควานก็ให้มั้ง
เฮ้ยให้นอนเล่นกันจะนอนฝึก หมดแล้วโซ่ กินใครกินบ้างวะนี่ช้างเลย
มาทิมเด้อหญิงเด้อ มันแตกเลยนะ
บัวอาบัก อ่ะให้บัวคาดนอนลง นอนลงก่อน นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงก่อน นอนลงมือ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  หลายท่าเลย
โอ้ทำแบบพี่บัวได้
โอ้ถึงพี่บัว
ยกขาไง
ไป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 เออ
<laughs> เด้งให้ค้างนานๆหน่อยดี
เอาไปเถอะเครื่องรวมมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ย เก็บบัว
เห็นบัว action หรอไง
บัวสูบน action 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 ดีๆดิเออดีๆ action ทำแบบประชดด้วย
เอาใหม่หญิงใหม่เมื่อกี้ฟุกหรือเปล่าทำท่า action อะ
อยู่รอดเลย ฝึกฝึกฝึกไม่ได้ตัวเดียวนะชื่นใจ โตแล้ว โดมานี่โด โด โอ้ยดูเจ๊เจ๊ action ก็ได้นะดูเจ๊ดิ เจ๊เจ๊ action เจ๊ไฟ เท่ๆโดมานี่โด ลูกเร็ว โด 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 มาเร็วมาเร็ว โด มา สูบนสู สู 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 action แค่ขา เยอะ
นิ่ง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 ด้วย
เอานิ่งๆเอานิ่งๆดี ดู บนดูด้วย เอ้ย
นิ่ง
เอ้ยเอาไปกินเลย
เอานานๆหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เขาเขาไว้ตรงเนี้ยให้ให้เขาเอาลงอ่ะ
นานไม่ได้ไม่ทำให้
เผื่อเขาเผื่อเขาจะทำไง จะเกิดจากความฟลุกอย่างเงี้ย
เอากินเถอะบัว ขี้เกียจลีลาละ
สั่งแบบไม่มีของกินทำได้ไหมคะ
ได้เหรอครับเนี่ยคุย อืมพวกคิดดิ โอเคนะฮะเดี๋ยว ทำความสะอาดนะครับในคลิปต่อไปจะให้ช้างเล่นน้ำนะจ๊ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า